ไปดูเรื่องของคดีกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
เรื่องของคดีเนี่ยทางด้านของพลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านก็พูดถึงเพลิงไหม้ครั้งนี้เหมือนกันท่านบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทำความผิดมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูดูลักษณะการเกิดเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้เบื้องต้นเนี่ยพบว่าลักษณะของเพลิงไหม้ที่มันเกิดขึ้นมันคล้ายๆและก็ใกล้เคียงกันเลยค่ะกับเหตุเพลิงไหม้โรงงานกากอุตสาหกรรมในพื้นที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนที่แล้ว
เขาสรุปแล้วนะที่
อืม
ที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนั่นคือวางเพลิง
ค่ะ
ที่พยายามจะเชื่อมเนี่ยเพราะว่ามันมีเกี่ยวข้องกันของผู้บริหารกับเจ้าของ
อืม
นะเหตุการณ์เพลิงไหม้ในพื้นที่ระยองเนี่ย คือยังยังไม่สรุปได้นะว่าเป็นอุบัติเหตุอาจเกิดจากฝีมือมนุษย์ที่ต้องการทำลายกากอุตสาหกรรมเหล่านั้นเพื่อตัดช่องทางการถูกรัฐฟ้องเรียกค่าเสียหายชดเชย เพราะการทำลายกากอุตสาหกรรมทางกรมโรงงานเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณทำลายหลังจากนั้นเนี่ยหน่วยงานก็จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเอกชนซึ่งอาจมีมูลค่าสูงถึงสูงถึงหมื่นล้านบาท
ค่ะคือเรียกง่ายๆก็คือว่า เผาเองเลยดีกว่า
ครับ
ถ้าเกิดรอให้รัฐมาเผาและรัฐมาเรียกเงินเก็บจากทางโรงงาน โรงงานจะเสียมากกว่านี้แต่การเผาเองอ่ะมันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมคะพอมาเผาแบบนี้ชาวบ้านก็เดือดร้อนคือมันไม่เป็นไปตามวิธีที่มันถูกต้องที่รัฐกำหนดเอาไว้
ครับ ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวดำเนินคดีกันไปนะคะ